สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่เราจะมาอัปเดตก็คือ น้อง Santa น้อง Rikimaru น้อง Mika น้อง nine และก็น้อง patrick นะคะ ซึ่งก็คือน้องๆเด็กต่างชาติจากวง INTO one ได้เข้าร่วมงานกับทาง คิว คิว Music ใน Global Project of Chinese Culture นะคะ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมผ่านบทเพลงค่ะ มีวิดีโอออกมาให้ดูกันแล้วด้วยนะทุกคนไปหาดูกันค่ะ และเรื่องที่สองก็คือ แบรนด์ Nivea นะคะ ที่ได้ปล่อยสปอยมาก่อนหน้านี้ ได้เปิดเผยโฉมหน้าน้อง Zhoukeyu ออกมาแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับรูปหล่อๆและแคปชั่นที่ว่า ทลายกำแพงในหัวใจของคุณด้วยเวทีที่ส่องประกาย ยินดีต้อนรับ INTO one Zhoukeyu skincare ambassador ของ Nivea Men เผยตัวตนที่มีเสน่ห์และเผชิญหน้ากับสิ่งที่ท้าทายด้วยความมั่นใจ อ่า สโลแกนมาเต็มแบบนี้ ใครมีแฟนนะคะ ซื้อให้แฟนใช้ค่ะ เพราะเป็น Nivea Men นะเนาะ จะมาใช้เองก็กระไรอยู่ ใครมีแฟน มีพี่ชาย มีน้องชายซื้อค่ะ ซื้อไปให้คนในครอบครัว ซื้อไปให้เพื่อนก็ได้ ไปอุดหนุนน้องกันค่ะ โฆษณาก็มาแล้วนะ ไปรับชมความหล่อของน้อง Zhoukeyu กันได้ค่ะ และเรื่องที่สามนะคะก็คือ แบรนด์ Atelier Cologne หรือ Atelier Cologne นะคะ ที่น้อง patrick ไปเป็น Ambassador ได้ปล่อยรูปแล้วก็สินค้าของน้องออกมาเพิ่มเติมแล้ว และก็คือแบบ โอ้ my god ลุคนี้คือดีงามมากทุกคน ดูเป็นลุคผู้ใหญ่ดูสดใสอะ สีส้มมาเลยนะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมอยู่แล้ว บอกได้เลยว่าต้องเปย์แล้วไหม พรีเซนเตอร์งานดีขนาดนี้นะคะ ซื้อน้ำหอมรุ่นนี้ไปใช้นะคะ ใช้ไปฟินไปแน่นอนค่ะ และเรื่องที่สี่ในวันนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ MaskFamily นะคะ ได้ปล่อยรูปภาพน้องๆที่ไปร่วมงานออกมาแล้วค่ะ ซึ่งก็ทายไม่ผิดกันนะคะทุกคน ทางแบรนด์นะคะบอกว่า พวกเขามาแล้ว เขาผู้มีเสียงอันไพเราะเยียวยาผู้คน เขาไต้ฝุ่นที่มีเสถียรภาพและสมบูรณ์แบบ เขาผู้มีเสน่ห์และความสามารถครบรส Spokesperson ของ MaskFamily ก็คือน้อง Mika น้อง Linmo แล้วก็น้อง Zhoukeyu ค่ะ แล้วรูปที่ปล่อยออกมาก็ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ทุกคน หล่อขาวไปหมด แล้วทางแบรนด์นะคะ ก็ปล่อยคลิปของน้องออกมาแล้วด้วยนะคะ สามารถไปหาดูกันได้ทุกคน มาแบบเต้นๆโยกๆ น่ารักน่าชังมากทุกคน แม่ๆก็ไปซื้อมาร์คของน้องๆ ไปมาร์คหน้านะคะ แล้วก็ไปเต้นตามน้องๆด้วย รับรองว่าหน้าใสหุ่นปังค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารความคืบหน้าทั้งหมดที่บีบีรวบรวมมานะคะ บางแบรนด์ที่เราเคยอัปเดตข่าวน้องๆเข้าร่วมแบรนด์ไหนไปแล้ว เราจะไม่อัปเดตซ้ำนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะน้องๆก็มีกิจกรรมยิบย่อยกับทางแบรนด์ อัดคลิปพูดอะไรงี้ เพื่อนๆก็สามารถไปตามเมนๆของแต่ละคนกันได้ไปดูกันได้ค่ะ เพราะมันยิบย่อยเนาะเราอาจจะนำมาบอกต่อได้ไม่หมดนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ บีบีก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ บีบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ บีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย